สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคน เย้ สำหรับในวันนี้เราก็กลับมากับรายการรีวิวไปเรื่อยกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เนี่ยบุ๋มก็มีไมค์นะคะจากทาง Maono จะมาทำการรีวิวให้ทุกคนดูกัน ซึ่งไมค์ตัวนี้ก็มีชื่อรุ่นว่า maono DM30 มันเองนะคะทุกคนหรือว่า 30 นั่นเองนะนี่เลยก็เป็นไมค์ตัวใหม่ล่าสุดของทาง maono เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มมาจากการแกะกล่องกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในกล่องเนี่ยจะมีอะไรมาให้บ้างเนาะ โอเค อย่างแรกเลยแน่นอนค่ะ มีโฟมนะคะ <laughs> นี่เป็นโฟมกันกระแทก การห่อมาถือว่าดีมากๆนะคะ packaging บุ๋มชอบมากๆเลยสำหรับแบรนด์นี้แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ เป็นกล่องที่เขียนว่า accessory นะคะ ที่จะเป็นพวกสายอะไรต่างๆนั่นเองเนาะ ก็อยู่ในนี้หมดเลย ต่อไป แทน ฟรึมตัวไมค์ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยที่บุ๋มได้มาก็เป็นตัวสีขาวเลยโอเค ก็หมดแล้วนะคะสำหรับในกล่องนี้มีแค่โฟมข้างล่างนะคะหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวบุ๋มขอเอาตั้งเอาไว้แล้วกัน โอเค ก่อนที่เราจะมาทำการรีวิวไมค์ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวบุ๋มพามาดู accessory ในกล่องก่อนนะคะ ว่ามีอะไรมาบ้างเนาะ นี่ค่ะ ภายในกล่องนะคะ ก็จะมีสายนะคะ นี่เลย เป็นสายสีขาวเข้ากับตัวไมค์มากๆนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นคู่มือค่ะ นี่เป็นคู่มือนะ แล้วก็หมดแล้วนะคะ มีแค่นี้เลย มีแค่สายกับคู่มือนั่นเองนะ ก็สายนะคะที่เขาให้มาก็จะเป็นสายนี้ค่ะ เป็นสายฝั่งหนึ่งเป็น USB Type C นะคะ แล้วก็ฝั่งหนึ่งเป็น USB Type A ซึ่ง มันถอดได้ไหมบุ๋มขอลองก่อน <gasps> มันถอดได้นะคะ เป็น USB Type C to Type C ดังนั้นหมายความว่าไมค์ตัวนี้นะคะ สามารถใช้กับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็สามารถใช้กับiPhone iPad ได้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะอุ้ยต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพวกสเปคข้างกล่องกันสักนิดนึงนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง เริ่มจากอย่างแรกเลย ไมค์ตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด 4 สีด้วยกัน มีสีชมพูนะคะ สีม่วง แล้วก็สีดำกับสีขาว ซึ่งตอนแรกบุ๋มก็ลังเลว่าจะเอาสีม่วงดีไหม แต่ว่าพอคิดดูดีๆแล้วบุ๋มรู้สึกว่าสีขาวเนี่ยมันดูclean ๆกว่าไง แต่ถ้าใครชอบแบบเป็นพวกสีม่วงสีชมพูก็สามารถสั่งได้เหมือนกันนะคะ โอเค นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ฟีเจอร์หลักๆของไมค์ตัวนี้เลยเนี่ยก็คือจะเป็นไมค์ในรูปแบบของ cardioid นี่ก็คือรับเสียงจากด้านหน้าของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีตัวปรับไมค์ gain นะคะ ที่แบบเอาไว้แบบปรับเสียงดังเสียงเบาได้ที่จุดนี้เลยนะคะ นี่เป็นไงไม่ธรรมดานะคะราคาแค่นี้ นอกจากนั้นแล้วเขายังบอกมาว่าตัวนี้เนี่ย real time monitoring นะคะ นั่นก็หมายความว่าเวลาเราฟังเสียงจากหูฟังนะคะ เราจะสามารถได้ยินเสียงแบบ real time ได้เลย ต่อไปก็จะมี headphone volume adjustment เราสามารถปรับความดังความเบาของหูฟังที่ได้ยินจากไมค์เนี่ย ได้ตรง knob นะคะ ซึ่ง knob เนี่ยเดี๋ยวบุ๋มไปสอนวิธีการใช้งานกันว่ามันจะสามารถใช้งานได้กี่รูปแบบเนาะ ต่อไปก็คือวัสดุทั้งตัวเนี่ยเป็นเหล็กนั่นเองนะคะ แล้วก็มี High Sensitive Audio Recording แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือจะมีโปรแกรมสำหรับปรับแต่งเสียงของตัวเองด้วยนั่นเองค่ะ ต่อไปเดี๋ยวบุ๋มมาทำการรีวิวให้ทุกคนดูรอบๆเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากอย่างแรกที่ทุกคนเห็นแน่นอนค่ะ น้องก็คือ knob มันเองนะคะ ซึ่งเอาไว้ปรับเสียงของไมค์แล้วก็เสียงของหูฟัง นอกจากนั้นยังสามารถกดเพื่อปิดไมค์ได้ด้วยนะคะ ต่อไปข้างล่างตรงนี้นะคะให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะ ก็จะมีที่สำหรับเสียบสาย USB นะคะ หูฟัง แล้วก็มีที่สำหรับเปลี่ยนไฟนะคะ จะเปิดปิดหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นๆก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นไฟแบบ RGB ด้วยนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ตัวไมค์ตัวนี้นะคะ ยังสามารถถอดข้างตรงนี้ได้ออกได้ด้วยนะคะ หรือเราจะเอาไปใส่กับที่มันเป็นขายาวๆใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ถอดตรงนี้ออกมาเลยนะคะ นี่แป๊บนึงนะ บุ๋มขออนุญาตถอดแป๊บนึง ถอดออกมาแล้วน้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวบุ๋มจะลองประกอบให้ทุกคนดูเลยนะคะ ว่าถ้าหากเราใส่กับขายาวๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง นี่นะคะ นี่เป็นขาไมค์ที่บุ๋มใช้เป็นประจำกับไมค์ของบุ๋มนะคะ แล้วก็ต่อไปเราลองใส่ตรงนี้เข้าไปเลย คือถ้าหากใครไม่ชอบแบบตั้ง เอามาแบบเป็นแบบแขวนแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็สามารถปรับพวกแบบว่าองศาที่เราต้องการได้เลย นี่ แล้วก็แบบหันไมค์เข้ากับตัวเอง เวลาพูดมันก็จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองนะคะ นี่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ นี่ไง เท่ไหมคะทุกคน โอเค เดี๋ยวต่อไปบุ๋มไปเสียบไฟให้ทุกคนดูดีกว่านะคะ ว่าเสียบไฟแล้วเนี่ย ไมค์ตัวนี้มันจะเป็นยังไง ก่อนที่จะไปเสียบสายนะคะ บุ๋มให้ดูความยาวสาย ยาวมาก นี่ค่ะ ประมาณ 1 ช่วงแขนได้ไหม คือแบบมันสุดเลยนะ แขนฝั่งนี้บุ๋มก็สุดเลย พอดีแบบยาวประมาณนี้แหละ แล้วก็มาเสียบกันเลย นี่ค่ะทุกคน เมื่อเราเสียบไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ จะสังเกตได้ว่าอะไร ไมค์ของเรานะคะ มีไฟ RGB นะคะทุกคน เดี๋ยวบุ๋มลองเปลี่ยนสีหน่อยดีกว่า มันจะเป็นยังไง ปึ๊บ อันนี้ปิดนะคะ อันนี้เป็นสีแดง สีเหลือง สีเขียว สีเขียวเข้ม สีฟ้า แล้วก็สีน้ำเงิน สีม่วง RGB ประมาณนี้นะคะ อุ้ย พอแบบเปิดไฟแล้วสวยขึ้นมากนี่ค่ะทุกคน มันดูเหมาะอะยังไงไม่รู้อะ แล้วอย่างต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปทดสอบฟังเสียงของไมค์ตัวนี้กันดีกว่านะคะ ว่าเสียงที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไง ฮัลโหล test 1 2 3 4 ฮัลโหล test และเสียงที่ทุกคนได้ยินในตอนนี้นะคะ ก็เป็นเสียงจากไมโครโฟน maono DM30 นั่นเองค่ะ เสียงเป็นยังไงกันบ้าง ฮัลโหล test 1 2 3 4 ฮัลโหล test 1 2 3 4 เดี๋ยวบุ๋มจะลองหมุนนะคะ gain ไมค์ให้มันเพิ่มขึ้นเนาะ อันนี้คือหมุนเพิ่มแล้วนะคะ ฮัลโหล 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 ฮัลโหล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 โอเค นี่น่าจะเป็นเสียงที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวไมค์เนี่ย เวลาเราหมุนสุดนะคะ มันจะมีไฟกระพริบนะคะ ที่อยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวบุ๋มลองหมุนให้ดู หวังว่าทุกคนจะเห็นนะคะ เดี๋ยวบุ๋มขอลองปรับลงนะคะทุกคนอ่ะอันนี้บุ๋มเริ่มปรับลงแล้วนะคะฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4อันนี้ ก็หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะกระพริบเหมือนกันค่ะ ถ้าหากกระพริบก็คือ อันนี้คือสุด สุดแล้วนะคะนี่คือเสียงจากไมค์ที่บุ๋มติดปกเสื้อนะ สุดก็คือมันจะไม่ได้ยินเสียงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มขึ้นมา แล้วก็สังเกตที่สีเขียวๆนะคะ ให้ประมาณแตะเหลืองได้นิดนึงนะคะ เสียงก็จะพอดี อ่ะโอเคประมาณนี้ และถ้าหากบุ๋มพูดใกล้ใกล้เข้ามาสักหน่อยเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer นี่ค่ะทุกคน ฮัลโหล test 1 2 3 4 ไกลแบบไกลมากๆเลยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคน ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เป็นยังไงกันบ้าง อ่ะ เสียงของไมค์ตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวต่อไปบุ๋มพาทุกคนไปดูในโปรแกรมปรับแต่งเสียงกันดีกว่านะคะว่าสามารถปรับแต่งเสียงอะไรกันได้บ้างไปก็จะขึ้นมาแล้วว่าเราใช้เป็นไมค์ DM30 นะคะ โอเค นี่ หน้าต่างของเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย เราปรับให้มันใหญ่กว่านี้ได้ไหมเนี่ย โอเค น้องคงใหญ่ได้เท่านี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำอะไรได้นะคะ เริ่มจาก mute นะคะก็คือระดับเสียงนะคะ แล้วก็มี gain อันนี้ก็มาปรับได้นะคะว่าแบบอยากให้มันดังเบาแค่ไหน โอเค เดี๋ยวเอาขึ้นสุด ก็อาจจะเสียงดังไปหน่อย เอาไว้สัก 80 นะคะ 80 85 น่าจะพอดี โอเค จากนั้นมีอะไรอีกนะคะ ก็จะมีตรง headphone หรือว่าหูฟังนะคะถ้าหากเราต่อเนาะ ต่อไปมีโทนค่ะ ก็จะมีโทน Deep Natural นะคะ Bright แล้วก็ Legacy เดี๋ยวผมจะลองปรับไปทีละโทนเลยแล้วกันนะคะว่ามันต่างกันยังไงเนาะ มาเริ่มกันจาก Deep ก่อน อันนี้ก็คือเสียง Deep นะคะทุกคน Hello Test 1 2 3 4 ต่อไปเป็นธรรมชาตินะคะ Natural Hello Test 1 2 3 4 สวัสดีค่ะ ต่อไปแล้วก็ไปลองกับ Bright เลย อันนี้ก็จะเป็นโทน Bright นะคะ Hello Test 1 2 3 4 ต่อไปค่ะ Legacy ค่ะทุกคน Hello Test 1 2 3 4 ในระดับที่แบบห่างเท่าๆกันนะ ไม่รู้ว่าต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวกลับไปใช้ Deep เหมือนเดิมแล้วกัน โอเค นอกจากนั้นแล้วสามารถปรับอะไรได้อีก ปรับ RGB ค่ะทุกคน ปรับไฟแล้วก็มาเลือกไฟที่เราต้องการได้นะคะ ในโปรแกรมนี้ได้เลยเหมือนกันนะ หรือความสว่างของไฟก็ปรับได้เหมือนกันค่ะอ่าฮะ นอกจากนั้นแล้วฝั่งนี้มีอะไรคะเนี่ย บุ๋มสามารถปรับแบบ Advanced ก็คือสามารถปรับ EQ ได้ ซึ่งอันนี้บุ๋มก็ไม่รู้ว่า EQ คืออะไรเหมือนกันนะ ก็มาลองปรับได้นะคะทุกคน อันนี้มันจะเพิ่ม High Pass Filter อันนี้มันจะเป็น Presence Boost แล้วก็จะมี HPF Presence Boost นะคะ ก็ประมาณนี้ปรับได้ นอกจากนั้นแล้วยังจะมีเป็น Limiter นะคะ Compressor นะคะ ปรับได้เหมือนกัน ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับไมค์ตัวนี้นะคะทุกคน เมื่อกี้บุ๋มก็ได้ลืมอธิบายเกี่ยวกับ knob ตรงนี้ไปนิดนึงนะคะทุกคน นอกจากเพิ่มเสียงลดเสียงแล้ว น้องยังสามารถปิดเสียงได้ก็คือกดไปหนึ่งที เป็นสีแดงก็คือไมค์ของเราปิดอยู่นะคะ หรือว่ากดเปิดก็เหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าหากเราอยากปรับหูฟัง เราก็สามารถกดค้างไปได้เลยค่ะ นี่เป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ ก็คือปรับในส่วนของหูฟังนั่นเองนะคะ ก็นี่ถ้าหากเราปรับสุดมันจะเป็นไฟกระพริบแบบนี้นะคะ ถ้าหากเราปรับลงสุดก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะคะ นี่ไฟมันก็จะกระพริบ1ครั้ง2ครั้งก็ว่ากันไป ใช่ปะเห็นปะนี่ก็คือปรับลงสุด นี่คือการปรับของ knob มันเองนะคะ ประมาณนี้เลย โอเคค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างสำหรับการรีวิวไมโครโฟน Maono DM30 ตัวนี้นะคะ ก็ถ้าหากใครสนใจอยากสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บุ๋มก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย